สวัสดีครับ ผม Lays Samrit นะครับ ตอนนี้ผมมาจอดพักรถอยู่ที่เขื่อนแม่สวย ระหว่างทางที่กำลังจะลงเชียงราย นะครับ ก็ มาเก็บบรรยากาศเก็บภาพต่างๆนะครับ ถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งระหว่างทางนี่เดี๋ยวผมว่าผมจะแวะไปเที่ยวคาเฟ่แห่งหนึ่งบนดอยช้าง นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ฮิต ในตอนนี้นะครับ คนไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยไปกลับมาบ้าน 2-3 ทีละนะครับ คาเฟ่ก็เปิดมาได้สักพักละ แต่ไม่เคยขึ้นไปเลย รอบนี้ก็ถือว่า น่าจะขึ้นไปได้ละนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ไปอีกก็ อาจจะไม่ได้ไปอีกนานนะครับ รอบนี้ก็เลยตั้งใจว่า ขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับ ไปดูว่าด้านบนมีอะไรบ้าง บรรยากาศสวยแค่ไหนนะครับ แกะที่เขาว่าเยอะเนี่ยจะเป็นยังไง เรามาดูข้างในกันนะครับ
ค่าเข้าชมคนละ100 บาท
ค่าเข้าเท่าไหร่ครับ 100 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วนำคูปองไปแลกเครื่องดื่มได้ค่ะ กี่ท่านคะ
ท่านเดียวครับ
เครื่องดื่มที่แลกได้เป็นชาไทย ชาพีชแล้วก็อิตาเลียนโซดานะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ ค่าเข้าที่นี่ก็คนละ 100 บาทนะครับแลกเครื่องดื่มได้ บรรยากาศข้างหน้านะครับ สำหรับที่นี่เขาจะมีพี่เลี้ยงแกะนะครับ คอยดูแลแกะ แล้วก็ให้อาหาร คอยพาเข้ามาหาคนนะครับ แกะที่นี่เขาจะไม่ตื่นคน จะเข้าหาคนได้ง่ายนะครับ เราสามารถมายืนถ่ายรูปกับน้องแกะได้เลยนะครับ บรรยากาศที่นี่ถือว่าสวย ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตามในช่องของ Lays Samrit ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ